ถ้าเราไม่เข้าห้องจะเป็นอะไรไหม อืม ถ้าเราไม่เข้าห้องจะเป็นอะไรไหม คือตอนที่แบบ มันแบบไปนี่นะ แต่ว่าผม เดี๋ยวผมค่อยลองตาหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาหาฉากจบลับกันนะ อาจจะเบื่อแล้วเนี่ยที่เล่น hotel เนี่ยผมก็เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกันแต่อยากเห็นฉากจบลับไง ผมเคยเห็นแล้วไป โปกันหน่อยนะเพื่อน แบบผ่านไปกับผมหน่อยได้ไหม ใจเพื่อนโปอะ เพื่อนประโปหน่อยนะ ช่วยๆกัน รอครับ รอสัญญาณเตือนนะ แล้วก็ออกจากนี่
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
คนเยอะ เฮ้ยเรามีคนเยอะ เฮ้ยเยอะ อยู่
Attention, please.
เฮ้ยรอบนี้คน เยอะโอเค
There has been a report of an emergency.
โอเคสวยสวย
Proceed calmly to the nearest exit
เพื่อนมา ได้มาด้วยดีเลย
and leave the building immediately.
พวกนายมาด้วยดีเลย
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
รอด้วย ไอ้นี้อยู่คนเดียว
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
เร็วเพื่อน
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
แล้วงงอย่างหนึ่งคือเพื่อนจะ ขึ้นมาทำไม ไปชั้นสองด้วย เสียงเริ่มเงียบแล้วนะครับ ตอนนี้คนเหลือกี่คนเออรอบนี้คนเยอะ ให้มันดีอย่างงี้ เรื่องช่วยหน่อย สามสี่ห้า สิบสิบเอ็ดสิบสองคนนะครับ เฮ้ย มากันหมดยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้า อีกสาม อีกสาม เร็ว เอาไงดีอะ เฮ้ยสามคนกำลังจะตายไปเนี่ย คือแบบไม่รู้เลือดผมจะเต็มหรือเปล่านะครับ เพื่อนไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้เนี่ย คนเยอะมันก็ไอ้นี่เกินนะครับ เพื่อน เพื่อน โอ้ ไม่เพื่อนนายทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ย ตายหมดเลย
โอ้ถ้าผมลงไปในผมก็ตายอ่ะ เราคงอยู่ด้วยกัน เออ นั่นแหละ เร็วมาเร็ว มันมีเสียงเงี้ยแสดงว่ามันมีคนตาย
เอาสองศูนย์หนึ่งมองมา
เราควรไปห้องสามสอง ใครทำอะไรวะ เพื่อน อยู่ห้องผมแล้วเนี่ย ผมดูขังนะครับ ผมดูขังอยู่ในห้อง ผมถูกขังอยู่ในห้อง คือตอนนี้คนเยอะอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เหลือสิบเอ็ดคนตายสอง รีบไปให้หมดเร็ว เขาน่าจะรีบไปกันแล้ว ผมยืนนี่ก่อนแล้วกัน คีย์การ์ดเริ่มหายไปเถอะเพื่อนรีบไป เพื่อนรีบไปแล้ว เพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงเราไปเลย โอเค คนเริ่มเยอะ วันนี้นะครับ ดีอย่างหนึ่งคือคนโคตรเยอะเลยนะ ให้มันหนีสิเพื่อน ถึงมันจะเขาจะเรียกว่าคนอยู่ด้วยกันเยอะนะครับ พาที่ผมพาเนี่ยผมอยู่กับเพื่อนหมดเลยนะ หาฉากจบลับ มีคนเต็มเลย ผมว่า Roblox Hotel มีคนเล่นเยอะขึ้นนิดนึง แต่ผมว่าช่วงนี้น่าจะโปรกันนะพวกนี้น่าจะโปรกันหมดละ ไอ้พวกที่ผมเจอ part ก่อนนะครับ มันก็กากหมดเลยนะ เห็นไหมรู้หมดละ ปกตินอนบนเตียง อันนี้น่าจะพอได้อยู่ อาจจะไม่ได้ อาจจะแบบขี้เกียจไปเปิดนะครับ ครอบครัวทั้งห้าคนนะครับ อยากไปด้วยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็เจอผี แล้วไปไหนมา ครอบครัวทั้งห้าคน ยืนฉี่เหมือนเดิม มันฉี่ตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ทำไมไงดู เพื่อนลงไปทางนั้นแล้วมาลงทางนี้ ไปไป กดบีโกโกเพื่อนลงเข้ามา มึงแก อุ้ยไฟดับ ไฟดับไปแล้ว วันนี้คนเยอะจัดเอาจริง ฉันเดิมฉันเคยฉันอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรก คนเริ่มเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าเออน่าจะถึงสิบนะรอบนี้ดูสิรายชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดนะครับเท่าเดิมเลยเซิร์ฟนี้ไม่ออกเซิร์ฟกันนะเหมือนรู้แล้วนะครับ ไม่กลัวกันแล้วสินะ คือเนื้อเรื่องมันนานครับ มันน่าจะออกกันหมดแล้วแหละ อีกสองคนตายแล้ว เหมือนเซิร์ฟนี้แบบคนเก่งมากเลยแต่ละเซิร์ฟ เพื่อนมันต้องคำสาปโอ้เพื่อนกลัวไม่รอดเดี๋ยวครั้งนี้แล้วเลือด ครั้งนี้แล้วรอดนะครับ ไปให้หมด เพื่อจะหาฉากจบลับเหลืออะไร ให้หมดให้หมด ให้หมด เพื่อนตายกันทีละคนนะ บอกแล้ว โอเค สวยสวย สวยครับทุกคน สวย ตามตัว โอเคมาแล้วอุ้ยตายหมดเลย เพื่อนเราด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลือสองคน เดี๋ยวก่อนเป็นสิบทำไมเหลือสองคนน่ะ โอ้โหสัตว์ชมเพื่อน เพื่อนใส่สัตว์ชม โอ้ใส่สัตว์ชมว่า ทำไมอยู่สองคน โอ้ no โอ้ no ไม่ใช่เวลากินไหม เหลือสองคนนะ ผมว่าที่เหลือแตก ที่เหลือตายหมดแล้วไปดิ ตาย นะครับ ปลากลัวนะครับผมต้องเลือดตอนนี้ผมเลือดเต็มนะ หาชุดจบรับแล้วก็ เราก็กลับห้องนะครับตอนสู้กับบอสเสร็จน่าจะยากอยู่ เววัตเอาจริง ไปไป ถ้าเรามาอยู่อย่างนี้จะเกิดขึ้นปะ โอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ไปไป กดดิ เราพี่เราพี่ครับ เร็วจังวะ ไปกดโทรหาตำรวจครับ ปักมันเนี่ย โอเค กี่ฉากบักครับ เออเร็ว เร็วเร็ว ก็ต้องรอให้มันแจ้งเตือนก่อนใช่ไหม กดกดไปเลยได้ปะยังนะ เพื่อนเหลือสองคนเอง เหลือไม่ใช่ดิเพื่อนเหลือคนนึงเองอ่ะเหลือเหลือรวมผมก็เป็นสองคนไปเลย ไป ไปเลยไปเลย ไปเลยเร็ว โอ้ no no อีกแล้ว รอบนี้เลือดเต็มนะครับ คือแบบ จะรีบปากว่า เพื่อนหายเพื่อนออกจากเกมทำไม โอ้ยก็ เพื่อนออกจากเกมครับ ทำไมเพื่อนต้องออกจากเกมด้วย ไม่เข้าใจ โอ้ยอะไรอ่ะ โอเค เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไป อึ๊บเอ้ยก็มีของดับขึ้นมาแล้ว เออ ไปไปไป โอ้ย เฮ้ยเร็วข้างในเออ เอาชิบ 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 โอเค นี่ครับ นี่ของเรา โอ้ย โอ้ยนี่ครับโอ้ยนะ เป็นห้องวางตรงหลังคาลิฟต์ ใครอะ โอ้ลิฟต์ก็ปิดแล้วด้วย เฮ้ย แซกโดเล่นนะครับ แกไม่สามารถมาขัดขวางฉันได้ โอเค น่าจะแค่นี้ เออเหลือฉากจบเดียวนะครับก็คือฉากจบตอน ไปสู้บอลนะจากห้องน้ำไป เอาสี่ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะไป ต้องผ่านให้ได้ ไม่ได้ดิรอบนี้นะครับผมนะจะเอา bad ending เขาบอกว่าเป็น bad ending ใช่ไหม โอเคถ้าใช่ก็เป็นประมาณนี้ ปากกลัวเลยกันนะ ทำไมไม่ยอมเข้ามาก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนเห็นไหมตายไปแล้วหนึ่งคน
Calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
คนเยอะอีก แล้ว อีกแล้ว เล่นอย่าง นี้อีกแล้ว
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
คุณเห็นไหม เออไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยเซิร์ฟมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือฝีมือโปรใช่ไหม มันดีมาก
Attention.
ไปกันหมดละเออเหลือสี่คน นึกว่าจะเหมือนเมื่อกี้ โอ้ยมามามา ได้เวลาพักเบรกครั้งครับ น้อยชั้นอะไรเนี่ย โอ้ my god ชั้นใต้ดินของโรงแรมที่เดิมครับ ชั้นที่รับเป็น Messy Quest Master โอเคเข้าใจละ Q U I C K L L I โอเคครับ คาร์ตี้ฟูมา มาได้เวลาปากกัวอีกรอบ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวบังดิ คือแบบติดนะมันจะไม่โดน มันจะได้หรือเปล่านะ ผมจะอยู่ตรงกลางเข้าไว้นะครับ โอ้ก็แบบว่ามันตายเพื่อน เฮ้ยตัวนี้ก็ เพื่อนตาย กระโดดอย่างนั้นเลยก็ตาย มา ไปดิ โอเคครับ เดทแล้ว เขาเดทแล้วนะครับ no ก็ใช่ไงคนจะโนวะ โอเคเตรียมตัวให้พร้อมครับ การขึ้นลิฟต์นะครับ เป็นผ้าถอดเสื้อผ้าให้พร้อมเววัด วาวัด คืออะไร ลิฟต์พังอีกแล้วนะครับ ซ่อมบ้างเหรอลิฟต์ ดูดูสภาพนะ ชั้นอานะครับชั้นดาดฟ้านะไป อยากให้เขาซ่อมบ้าง กินน้ำงามเติมพลังครับ พร้อมเลย ไป เออเร็วเร็ว เอ้ย โอเค เร็วขึ้นมา นายขึ้นมาลูกเดี๋ยวนายก็ตายอ่ะ เออ ชึบ ไม่ใช่ตายเหมือนเดิม เพื่อนเร็ว น้ำเดี๋ยวก็ตายอ่ะ นายเข้ามา กระโดดให้มันเร็วกว่านี้เออ เร็วนี้เออโอเค เพื่อนรอดโอเค เพื่อนรอด เราไปตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ตรงนี้มา เข้าเข้าครับ โอ้จำได้ จำได้เลยคนนี้ <laughs> โคตรง่าย อันนี้เคยเล่นแล้ว ไอ้ท่อนี้ผมเคยผ่านครั้งที่แล้วใช่ไหม ผมกับ แนะนำนะครับส่วนใหญ่นะ คือผมมันมีสามทางแล้วมันมีสองทางครับ งั้นเราไม่ไปทางขวา มันต้องมีหนูแน่เลย เลือดเต็มโอเค เข้าใจว่าเลือดเต็ม มา ถึงชั้นดาดฟ้าละ โอ้ย ปิดเสียงดีกว่านะครับเพราะเสียงมันดังนะ เพื่อนเราหลบหลบเดี๋ยวเวลาหลบครับ เดี๋ยวเวลาหลบเจ้าบอสบ้านี่ มา เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยมันแหลกอะ เพื่อนโอ้ย เกือบเกือบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหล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 บ ทางนี้ใช่ไหม โอเค เฮ้ยผมค้าง โอเค ผมใส่เอฟเฟกต์ให้สูงๆดีกว่านะครับ เอาเพื่อเรียบร้อย โอเคโอเคโอเคครับ หลบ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  เฮ้ยทางไหนทางไหน โอเค เพื่อนเราจะคิดถึงนายนะ เฮ้ยค่อยค่อยๆครับ กินแบบค่อยๆไม่ใช่กินดิจะกินพลังไฟทำไมวะ หลบค่อยๆไปครับ โอ้ยเกือบ ชิวๆกว่าเกมนะ เล่นไม่ต้องคิดมากครับเล่นไม่ต้องเก่งไง โอเคทางนี้เหมือนเดิมใช่ไหม โอ้มันง่ายอ่ะอะชิบอะชิบชิบ ได้ประมาณสามรอบใช่ไหม ไปครับ ปึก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 ไม่ไหวแล้วเฮ้ย ปึกปึก ปึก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  โอ้ระวังตกตึก โอเคโอเค โอ้ยเอาจากนี้ ไปครับ สี่ศูนย์หนึ่งใช่ไหม ไปครับ จากจบลับ โอเคอันนี้รูปแดเนียล โอเค เออเวทามโอเคซ่อนเตียง นอน เฮ้ยมาส่งข้าวเหรอ อะยัง <laughs> เดาไว้นะ เฮ้ยมาส่งข้าวน่าจะเป็นคุณลุงเซวิต เอามาส่งข้าวเหรอ กับข้าวอะไรครับ เฮ้ย มันกินเรานะครับ จบเด้อมันกินเรานะครับ bad ending ได้ละ bad ending น่าจะมีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ใครกันด้วย อย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับนี้บายครับ